โอ้สีสวยค่ะ คลุกน้ำมันเรียบร้อยแล้วนี่เห็นปะ บอกโกมา หัวหอมใหญ่ หอมใหญ่ แล้วก็จะมีมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะอาโกซื้อลูกชิ้นปลามาให้ หนูจะมีลับบี้ลูกชิ้นปลากลมแล้วก็ลูกชิ้นกรุ้ง ดูกล้วยไม่มีใช่ไหมโอเค นี่เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกัน แต่ทำกินนี่กินถึงยันเย็นเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวแม่ซื้อบะหมี่ไข่มาให้เจ้าคุณด้วยเจ้าคุณชอบกินบะหมี่ไข่เป็นไรคะลูก เราจะอยู่ด้วยกันยาวๆทุกขั้นตอนตั้งแต่การทำน้ำซุปเจียวกากหมู แล้วก็หมูสับป๊าป๊าก็จะสับเองด้วยให้ป๊าป๊าสับ เป็นกิจกรรมในครอบครัวที่เราจะทำร่วมกัน <laughs> ขั้นตอนวิธีการทำเดี๋ยวมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกพลอยจะล้างกระดูกหมูนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าเล้งนี่แหละให้สะอาดล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีไข่ที่เป็นเส้นขาวๆอยู่ตรงกลางเนี่ยพลอยจะเอาออกให้หมดเพราะว่าเคยทำแล้วไม่ได้เอาออกน้ำมันขุ่นคักเลยทุกคนทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดเลย ล้างน้ำหลายรอบหน่อยแล้วก็จะล้างเกลือด้วยพลอยทำกับข้าวคือลองผิดลองถูกมาเยอะมากตั้งแต่เป็นคุณแม่ค่ะ ก็คือทำอาหารเกือบทุกวัน เลยได้เคล็ดลับเมนูนู่นนี่นั่นเยอะมากมาย นี่นะคะ ก็ถึงขั้นตอนการล้างนะคะ ขยำด้วยเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาด แต่เทคนิคการทำน้ำใสๆ น้ำซุปใสๆ มันได้หมดแค่นี้นะทุกคน อ่ะ มาต่อกันเลยพลอยจะใช้สันคอหมูนะคะ มาทำเป็นหมูสับ ส่วนเนี้ยคือจะมีมันแทรกจะทำให้หมูเรานุ่มอร่อย หมูสับเราจะไม่กระด้าง แต่ถ้าใครอยากใช้ส่วนอื่นก็ได้จะเป็นสันนอกก็ได้นะคะ พลอยตั้งน้ำรอไว้แล้ว แล้วก็เวลาน้ำเดือดก่อนที่พลอยจะใส่กระดูกหมูลงไปอะค่ะพลอยจะเอาน้ำร้อนเนี่ยมาราดเขาก่อนเป็นการล้างเลือด เป็นเคล็ดลับจริงๆนะอันเนี้ย แล้วก็น้ำซุปนะคะไม่ได้ใส่อะไรเลย มีแค่ ราก ขึ้นช่าย แล้วก็ หัวหอม หอมหัวใหญ่ แล้วก็หัวไชเท้า หอมหัวใหญ่จริงๆต้องใส่ประมาณ 2-3 หัวนะ แต่พลอยมีแค่หัวเดียว เห็นไหมคะ สีหมูเปลี่ยนแล้วถึงจะลง จะได้ไม่น้ำมันจะได้ไม่ขุ่น ตามด้วยเครื่องของเราเลย ตัวรากขึ้นช่ายพลอยจะตัดไอ้รากฝอยๆออกนะ จะเหลือเป็นต้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป บ้านเราเนี่ยชอบกินเป็นผักกาดหอม ผักอย่างอื่นไม่ใส่ ใส่ผักกาดหอมอย่างเดียวป๊าป๊าเนี่ยชอบมาก มันทำให้ก๋วยเตี๋ยวอะหอมแล้วก็อร่อยลงตัวเลยล่ะค่ะ การลดความขมของผักกาดหอมนะคะพลอยจะล้างน้ำเปล่าก่อนสักรอบสองรอบให้สะอาด จากนั้นนะคะจะใส่เกลือ ระหว่างนี้ทำไปป๊าป๊าก็ไปเอาไม้ถูพื้นมาค่ะ อันนี้จะเป็นโมว่าเป็นไม้ถูพื้นทั้งดูดทั้งถูอัตโนมัติ แต่มีตัวนี้สะดวกสบายกับชีวิตมาก สะดวกสบายประหยัดเวลา ที่สำคัญบ้านสะอาดพลอยจะใช้แปรงแยกนะคะ ระหว่างในครัวกับในบ้าน เพราะว่าครัวเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันเลอะง่ายเพราะเราทำกับข้าวไงคะ ใช้ตัวนี้คือพื้นพลอยไม่มีมันเลยนะในห้องครัวค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็มีระบบล้างแปรงอัตโนมัติด้วยก็แวะมาขายของใครสนใจก็พลอยจะแปะพิกัดไว้ด้านล่างนะคะ มาค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาล้างมันหมูกันเพื่อจะไปทำกากเจียว แล้วก็เอาน้ำมันไปเจียวกระเทียมเห็นไหมทุกขั้นตอนใส่ใจ คือทำออกมา มันได้ความสุข มันเห็นคนกินแล้วมันอร่อย กินในครอบครัวนะ มีความฝันนะอยากเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะ นี่นะคะ มันหมูก็หั่นตามชอบเลย ใครชอบยาว ชอบเป็นลูกเต๋า แต่พลอยจะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ คนเขาชอบเป็นแบบเส้นๆยาวๆใช่ไหม แต่พลอยไม่ค่อยชอบ พลอยชอบเป็นแบบว่าเนี่ย หั่นเห็นไหมประมาณ1นิ้วนะทุกคน แต่ว่าพอเจียวออกมาหดเหลือน้อยนึง ระหว่างนี้ป๊าป๊าเขาก็สับหมูรอแล้วพลอยลืมถ่ายให้ดู เอาหมูชิ้นมาสับเป็นหมูสับอะค่ะ แนะนำว่าให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วค่อยสับนะ ใครทำครัวคงรู้วิธีนี้กันอยู่แล้ว ตั้งกระทะนะคะ เอามันเจียวใส่ เอามันเจียว เอามันหมูลงในกระทะแล้วพลอยก็จะเติมน้ำนิดหน่อย ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เจียวไปเรื่อยๆจนเขาคายน้ำมันออกมาหมดเลยนะทุกคน ระหว่างนี้ เราก็จะมาหั่นพริก นี่ทำพริกน้ำส้ม แล้วก็จะมีหั่น ต้นหอมซอย ขึ้นช่ายซอย แล้วก็ ผักชีซอยนั่นเองเห็นไหมทุกคน น้ำแห้งหมดแล้วแป๊บเดียวเองนะ เนี่ยเราก็รอเจียวไปเรื่อยๆ พลอยใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเลยนะ นี่หันมาน้ำซุปก็เริ่ม ระหว่างนี้มันจะมีฟองให้ตักฟองออกเรื่อยๆนะทุกคน คิดดูนะว่า 3 ชั่วโมงพลอยนะไม่ใส่อะไรเลย จะบอกว่าปรุงรสแค่เกลืออย่างเดียว ความหวานมาจากไหนมาจากกระดูกหมูแล้วก็หัวไชเท้าแล้วก็ หอมใหญ่ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนโปรดกรุณา อย่าชิมเด็ดขาด เพราะว่ามันจะหมดเอา เพลินมือมากพลอยนะ แค่ชิมไปอันเดียวนะ หยิบประมาณ 5-6 ชิ้นนะ พอแล้วก็เดินหนี กระเทียมนะคะ กระเทียมพลอยใครสะดวกตำได้เลย แต่พลอยชอบปั่นหยาบอย่างเงี้ยพลอยชอบมาก
ปั่นอย่างเงี้ยมัน
มีเครื่องปั่นอเนกประสงค์ วิธีการเจียวกระเทียมนะคะพลอยจะยังไม่เปิดไฟจะเอากระเทียมลงไป ในน้ำมันก่อนนี่น้ำมันที่เราเจียวจากกากหมูมานะพลอยแบ่งเก็บใส่ในไอ้ถ้วยเขียวๆนั่นนะเอาไว้ทำกับข้าวต่อ แล้วก็คนกระเทียมให้เข้ากับน้ำมันแล้วค่อยเปิดไฟกลางค่อนอ่อนเหมือนเดิมเนอะอย่าละสายตาเด็ดขาดเพราะบอกเลยว่ากระเทียมไหม้ไวนะคะ นะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ใส่กระเทียมเจียวไม่เอาน้ำมันไปคลุกกับเส้นน่ะ มันไม่อร่อยอะทุกคนมันไม่หอม แล้วยิ่งได้น้ำมันหมูเนี่ย สุดยอดผัดผักอร่อยมาก เจียวไปเรื่อยๆจนกว่ากระเทียมจะเป็นสีเหลืองสวยๆนะทุกคน ผ่านไป3ชั่วโมงไวไหมไวเพราะว่าเราตัดออกน้ำซุปใสได้ที่แล้วจะบอกว่าอยากให้ชิมมากน้ำซุปหวานกลมกล่อมโดยที่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าพลอยไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยแม้แต่ช้อนหนึ่งก็ไม่ได้ใส่ ใครจะทำสูตรตามพลอยคือต้องมีเวลานะ ทำแต่เช้าได้กินอีกทีมื้อเที่ยง เรากินประมาณเที่ยงนิดๆอ่ะ นี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะเตรียมเครื่องทุกอย่างแล้วเราจะมาทำกันอ้อลืมเลยลวกหมูสับกันค่ะวิธีลวกหมูสับของพลอยให้หมูสับนิ่มก็คือต้มน้ำให้เดือด นี่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็รอน้ำเดือดนะคะแล้วก็ตักมาลวกจ้าอันนี้ได้มาจากเชฟป้อมป้อมบอกว่าค่อยๆใส่ไปค่อยๆใส่ไปอย่างนี้จะทำให้หมูนุ่มไม่กระด้างนั่นเองพลอยชอบไปดูคลิปเชฟป้อม แบบนี้นะคะแล้วก็น้ำพลอยจะปรุงใส่รสดีไปนิดนึงนะคะเพื่อให้หมูเนี่ยมีรสชาติ สะบัดน้ำออกดูดีแป๊บเลือดยังแดงอยู่เลยอะหมูอะ จริงๆมันต้องให้สุกกว่านี้หน่อยนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาลงไปค่ะลงไปในหม้อของเราเลยแล้วก็ต้มให้เดือดนะคะนี่จะเป็นหมูสับ พลอยจะบอกว่ายังไงเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ใส่หมูสับเน้นๆน่ะชอบมากหมูสับ ลูกชิ้นปลาของเจียงเขามีขายเป็นแพ็คนะคะถ้าจำไม่ผิดเขาจะขายประมาณ3แพ็ค100มีหือกล้วยให้เลือกเนี่ยแต่ว่าอาโกไม่ได้ซื้อหือกล้วยมาจะเป็นลูกชิ้นลับบี้ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกลม บะหมี่นะคะขี้เส้นบะหมี่ออกแล้วก็ สะบัดแป้งออกให้หมดแต่ยี่ห้อนี้ดีอ่ะไม่ค่อยมีแป้งเลย ตั้งน้ำให้เดือดจากนั้นก็ลวกเส้นบะหมี่เลยนะคะพลอยกลัวทุกคนลวกไม่เป็นกลัวป๊าป๊าอาโกลวกไม่เป็นพลอยก็เลยต้องลวกหมดใส่ชามเอาไว้ แล้วก็นำไปคลุก น้ำมันเจียวกระเทียมของเราที่เราเจียวไว้ นี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราจะไปกินกันแล้วนะ ถ้าสรุปง่ายๆคือทำน้ำซุปนานสุดแหละ3ชั่วโมงกว่า กินได้ถึงมื้อเย็น เห็นไหมคะ ยี่ห้อเนี้ยคือเส้นเขาไม่ติดกัน แล้วก็พลอยว่าเส้นเขาอร่อยอยู่นะเนี่ย ยายชอบเอามาลวกแล้วก็ทำกินแก้มกับส้มตำก็อร่อยอีกแบบนึง แกะลูกชิ้นมาป๊าป๊าเขาเอาลูกชิ้นไปล้างน้ำมาแล้วรอบหนึ่ง แต่ลูกชิ้นเจียงเขาไม่ค่อยเหม็นคาวนะ เส้นใหญ่ตาดอกบัว จะเป็นแบบหนึบๆ เขาเอาไปผัดอะข้างหน้าเขาเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดนะ <laughs> แล้วเอามาลวกกินพลอยได้ลองกินแล้วอร่อยอยู่นะ มันหนึบๆดีอะค่ะ แต่ว่าก่อนจะลวกพลอยจะต้องมาคลี่ออกเป็นเส้นๆ ให้มันไม่ติดกันเป็นก้อน เดี๋ยวเราจะเอาลูกชิ้นลงไปในหม้อน้ำซุปทุกคนเห็นปะ จากแบบว่าเกือบน้ำเกือบเต็มหม้อ เราเคี่ยวจนแบบ ลดลงมาเกือบครึ่งนึงอะ ปล่อยลงไปเลยให้น้ำเดือด อย่างนี้ใส่หมดทุกอย่างมีอะไรก็ใส่เข้าไปเนี่ยนะ ลูกชิ้นน่ะ เจ้าคุณชอบกินบะหมี่แห้งค่ะ แล้วก็น้ำซุป ใส่ผักด้วยนะ เด็กคนนี้กินผัก เส้นบะหมี่พลอยจะเอามาคลุกซีอิ๊วขาวนิดนึงให้มันมีรสชาติ นี่ โปะไปด้วยอะไรเนี่ย หมูสับ ลูกชิ้น 3 ลูก แล้วก็น้ำซุปของน้องใส่ ผักแล้วก็โรยพริกไทย เสร็จเรียบร้อย
แค่นี้เสร็จแล้ว
บะหมี่แห้งของเจ้าคุณจ้า
บะหมี่แห้ง พร้อมน้ำซุปของเขาน่าทานไหม
ตอนเที่ยงนี้อยากกินบะหมี่แห้งพลอยก็
น่าทาน
ทำบะหมี่แห้งกินเหมือนกัน
บะหมี่แห้งพร้อมน้ำซุป
มาดูของป๊าป๊า ป๊าป๊าเส้นเล็ก จริงๆมันเป็นเส้นจันทร์ ทำไมถึงกินเส้นจันทร์ ป๊าป๊าบอกว่า <laughs> ในซอยเราไม่มีขายเส้นเล็กอร่อยอร่อยเลย ใครเคยกินเส้นเล็กเชือกแดงบ้านโป่งบ้าง หาซื้อที่ไหนบอกบ้างสิ เราต้องไปบ้านโป่งไหม แต่ยายเราอยู่บ้านโป่งนะ แม่เราอยู่บ้านโป่ง เราไม่เคยเห็น ลวกเส้นเสร็จแล้วก็มาคลุกน้ำมันกระเทียมเจียว ใส่กากหมู ใส่หมูสับนะคะ หอมมากเมื่อกี้เอาจมูกไปดม เฮ้ย <laughs> ลงไปดม นี่ป๊าป๊าใส่ผักหอม เยอะจุกๆ ยังไม่เสร็จนะน่ะ ใส่อีกจ้า ใส่อีกจ้า ทุกคนเห็นชามปะ ไม่ได้ชามปกตินะ มันเรียกว่าชามมันใหญ่ ไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียวนี่ใหญ่มาก ต้องบอกงี้ อ่ะปรุง ป๊าป๊ากินเปรี้ยวเผ็ด บีบมะนาว ทำไมถึงบีบมะนาวป๊าป๊า มันหอมเงี้ยเหรอ อ่ะไม่คุยกับเราเลย <laughs> ไม่มีส่วนร่วม ระหว่างนี้พลอยก็จะทำบะหมี่แห้งของพลอยอะเรียกอาโกมา พลอยจะได้ปิดแก๊สทีเดียว เปลืองแก๊สมากบอก <laughs> นี่ครับใส่หมูสับพลอยชอบกินหมูสับมากบะหมี่หมูสับ เส้นเล็กหมูสับเส้นใหญ่หมูสับไม่ใช่ลูกชิ้นปลา เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูสับได้ไหม มาใส่กากเจียวคลุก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  แล้วก็จะมีน้ำซุปด้วย ดูของป๊าป๊าดิ ทุกคนเห็นอย่างนี้มันดูเล็กนะ แต่ของจริงมันใหญ่มากนะทุกคน ชามโคตรพิเศษ นี่ น่ากินไหมทุกคนบะหมี่แห้งของเรา โอ้ย จุดพูตกใจ พลอยก็จะบีบมะนาวปรุงไปเลย ใส่พริกจ้า พริกไทยครับ ขาดอะไรอีกอ่ะ นี่น้ำซุปป่ะ และมื้อเย็นของเราค่ะเส้นใหญ่นี่พลอยทำให้ดูนี่เส้นใหญ่นะกินเนาะ โอ้เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะของป๊าป๊าเขาจะเป็นเส้นเล็กเหมือนเดิมชอบกินเส้นเล็ก เล็กๆเราชอบค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามนะคะนี่ของป๊าป๊าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
อะไรใหญ่ๆ